ธรรมสวัสดีในยามเช้าวันนี้ครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 ครับ แล้วก็วันนี้ ก็เป็นวันพระวันธรรมสวนะด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ความศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชน ทุกๆท่านครับ ภาพที่พ่อแม่พี่น้องบรรดาท่านสาธุชนได้เห็นอยู่ในขณะนี้คือภาพที่ กำลัง ก่อสร้างนะครับต่อเติมจากอาคารศาลาการเปรียญหลังเก่านะครับออกมา 2 ช่วงด้วยกัน แล้วก็ในขณะนี้นะครับก็ได้นำ เอารถเครนนะครับ ซึ่ง เอาปูนที่ผสมแล้วนะครับ ส่งขึ้นไปนะครับเทคาน นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอ กราบอนุโมทนานะครับในกุศลศรัทธาของ บรรดาท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคปัจจัย นะครับร่วมก่อสร้างอาคารหลังใหม่นี้โดยการ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาตาหม้อ คานเสาคานแล้วก็กระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็วันนี้ก็มี พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มา ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับโดยการเป็นเจ้าภาพ กระเบื้องมุงหลังคากันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะ นำรายชื่อนั้นนะครับ ทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ภาพที่บรรดาพี่น้องสาธุชนได้เห็นอยู่ในขณะนี้ถือได้ว่าเป็นการก่อสร้างที่สำเร็จรุดหน้าไปอย่าง รวดเร็วเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาศัยแรงศรัทธาของสาธุชนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคสมทบกันเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังขาด ทุนทรัพย์อีกมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นจึงใคร่ขอเชิญชวน บรรดาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องครับ ที่มีกุศลศรัทธาใครที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคปัจจัยสร้างอาคารศาลาการเปรียญหลังนี้ให้แล้วเสร็จก็สามารถติดต่อขอร่วมเป็นเจ้าภาพได้กับคุณ พี่ลิขิตสุธาโพธนะครับวิทยาวัจกร วัดทุ่งตะอินนะครับตามกำลังศรัทธาซึ่งผมก็จะได้ ลงเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ตลอดถึง รายชื่อของบรรดาท่านสาธุชนพี่น้องที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคปัจจัยกันมานะครับล่าสุดนะครับ ซึ่งก็จะได้ลงไว้ในท้ายคลิปเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นกระผมเองนะครับในนามตัวแทนของทาง วัดทุ่งตะอินนะครับหรือว่าตัวแทนของทางท่านไวยาวัจกรและคณะกรรมการ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แล้วก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของบรรดาท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องมาณโอกาสนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยดลบันดาลให้บรรดาท่านสาธุชนนะครับพร้อมครอบครัวจงได้รับความสุขความเจริญในสิ่งที่ตนพึงปรารถนา และเป็นไปโดยชอบธรรมทุกๆประการนะครับ ขอกราบอนุโมทนาธรรมสวัสดีครับ